สาเหตุที่ผู้หญิงสวยแต่ทำไมไม่มีแฟน คุณอาจจะเคยเห็นผู้หญิงสวยๆหลายๆคนนะคะ เธอแบบไม่มีใครมาจีบเลยนะคะ ถึงแม้มีใครมาจีบ ผู้ชายก็ค่อยๆเฟดหายไปทั้งที่เธอเนี่ยก็สวยนะแล้วก็อยากมีแฟน แต่เธอไม่มีแฟน เป็นเพราะสามเหตุผลนี้ข้อหนึ่งเธอไม่มีความมั่นใจ คนที่ไม่มีความมั่นใจนะคะ ถึงแม้จะสวยเสน่ห์ในตัวเธอเนี่ยจะ drop ลงทันทีนะคะ ผู้ชายคนไหนเนี่ยเขาเห็นก็อาจจะมองที่ความสวยก่อนแหละ แต่พอเข้ามาเรียนรู้ดูใจแล้วแบบเฮ้ยขาดเสน่ห์น่าเบื่อจังเลยน่า boring จังเลยผู้หญิงคนนี้ทำให้ผู้ชายค่อยๆหายไป ค่อยๆ fade ตัวหนีไปนะคะ เพราะคุยด้วยอยู่ด้วยแล้วไม่มีเสน่ห์ boring ดังนั้นแล้วนะคะ การที่เราเป็นคนที่สวยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณควรหัดให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาใช่ไหมคะ การเดินการเหิน การเดินก็ต้องแบบเดินตัวตรงนะคะ ไหล่ตรงอะไรแบบนี้นะคะ การพูดก็ต้องพูดด้วยความมั่นใจฉะฉาน การที่เราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจบุคลิกของเราเนี่ยจะดูดีมากๆเลย ผู้ชายคนไหนอยู่ใกล้แล้วแบบเขาอยากอยู่ด้วยเขาแบบแลดูแบบอุ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้มั่นใจจังเลย แบบมีเสน่ห์จังเลยอะไรแบบนี้ ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะไม่ได้สวยอะไรมากมาย แต่ผู้ชายติดตรึม คุณอาจจะเคยเห็นหลายๆคนนะคะ ที่ไม่สวยแต่เดินไปกับผู้ชายหล่อมาก นั่นเป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นมีความมั่นใจ ดังนั้นเราจงมั่นใจ มั่นใจว่าเราสวย มั่นใจว่าเราเนี่ยบุคลิกดี รูปร่างดี ท่าทางดีอะไรแบบนี้ เมื่อคุณมั่นใจแล้วเนี่ย ถึงแม้คุณจะสวย คุณก็จะสวยมากยิ่งขึ้น ผู้ชายติดตรึมอย่างแน่นอนค่ะ ข้อสอง ไม่มี feminine ของความเป็นผู้หญิง feminine ของการเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นท่าทางอรชรอ้อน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 อะไรแบบนี้ แล้วก็พูดจาแบบหวานๆ พูดจาออดอ้อนผู้ชายเป็นอะไรแบบนี้ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่เอ่อออดอ้อนนะคะ การที่เราเนี่ยฝึกไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรา แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีเสน่ห์แน่นอน ผู้ชายไม่ชอบแน่นอนนะคะ ดังนั้นแล้วเราต้องแสดง feminine ในตัวผู้หญิงของเราเนี่ยออกมาให้ผู้ชายได้รู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงนะ ฉันเป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่า เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เมื่อคุณมี feminine ของความเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยรับรองนะคะ คุณจะมีเสน่ห์เพิ่มมากยิ่งขึ้น ผู้ชายรักผู้ชายหลงค่ะ ข้อสาม มีเสน่ห์ดึงดูด คุณอาจจะเคยเห็นหลายๆคนนะคะ ที่แบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์จังเลย ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้แบบสวยอะไรมากมาย แต่เธอแลดูมีเสน่ห์แต่งตัวแบบ mix and match นะคะ แล้วแบบทรงผมก็แบบอุ้ยดูดีจังเลย แต่งหน้าดูดีจังเลย แบบแต่งตัวดูดีอยากพูดด้วยกลิ่นตัวก็แบบหอมมากๆเลย อยากอยู่ใกล้ไปตลอดเวลา ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ผู้ชายติดตรึมอย่างแน่นอนนะคะ แต่ผู้หญิงที่สวยแต่ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดเนี่ย ผู้ชายเข้าใกล้แล้วก็ say goodbye ทุกคนนะคะ และนี่ก็คือ สาม ข้อนะคะ ที่ทำไมผู้หญิงที่สวยถึงไม่มีแฟนและยังเป็นโสดอยู่นะคะ และถ้าใครยังเป็นโสดอยู่ ไม่มีผู้ชายมาจีบก็อย่าได้กังวลนะคะ ลองเอา สาม ข้อนี้ไปใช้ดูนะคะ และถ้าใครอยากให้ครูนุชเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ครูนุชมีโปรแกรมปรึกษา หนึ่ง เดือนผ่านทางแชทนะคะ ครูนุชให้ราคาพิเศษเลยสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจก็ add ไลน์แอดไปที่ แอทครูนุชนะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย ค่ะ